สวัสดีครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสต้อนรับพี่บอลนะครับหลังจากติด บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน ไปแล้วนะครับแล้วก็เอาฟิล์มV-GARD ไปติดบ้านนะครับทั้งหลังนะครับมาวันนี้นะครับเอารถลูกสาวนะครับอ่า Benz GLA สองห้าศูนย์ เข้ามาติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับเป็นฟิล์มที่ปกป้อง UV สี่ร้อย ยู วัน UVA UVB ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์เรามีห้องปลอดฝุ่นเพื่อทำการติดฟิล์มนะครับเดี๋ยวเราอ่ามาดูการทำงานที่ร้านนะครับ นะครับคือการทำงานนะครับหัวหน้าช่างหนึ่งช่างเต้ยช่างคมนะครับกำลังทำงานเก็บทำความสะอาดเพื่อที่จะทำการขึ้นแบบฟิล์มนะครับนี่ในห้องปลอดฝุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ติดเสร็จนะครับแล้วไปล้างรถลงฟื้นฟูแล้วมาจอดตากแดดให้หัวหน้าช่างหนึ่งช่างเต้ยได้ดูเก็บฟิล์มนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นไงคันนี้ติดบานหน้าห้าสิบประตูหกสิบแล้วก็สามบานหลังและหลังคาแปดสิบนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันครับ สวัสดีครับและแล้วรถเบนซ์ GLA สองห้าศูนย์คันที่สามก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ เข้ามาติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ บานหน้าห้าสิบประตูคู่หน้าหกสิบแล้วก็สามบานหลังและหลังคาซันรูฟ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราไปดูการรีวิวฟิล์มกันนะครับ นี่นะครับคือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับบานหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปกป้อง UV สี่ร้อย ยู วัน UVA UVB ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับนี่นะฮะ อันนี้คือบานข้างนะครับ ประตูคู่หน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามบานหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังคาซันรูฟ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาเป็นฟิล์มที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีมากๆนะครับ บานหลังก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะฮะให้เป็นความ private เป็นส่วนตัวมากๆนะครับสำหรับฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic บานข้างคนขับก็เช่นกันนะครับ นี่นะฮะ ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ ได้ดีเลยทีเดียวนะครับนี่นะฮะ มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัว นะยืดอายุการใช้งานของคอมเพรสเซอร์แอร์ไม่ตัดบ่อย นี่คือฟิล์มนวัตกรรมฟิล์มเซรามิกที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับสำหรับฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในโดยรวมกันนะครับ นี่นะครับคือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ บานหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปกป้อง UV สี่ร้อย ยู วัน UVA UVB ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ประตูคู่หน้านะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามบานหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังคาซันรูฟ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะฮะ และนี่คืออีกหนึ่งฝั่งนะครับ บานหน้าห้าสิบประตู คู่หน้าหกสิบแล้วก็สามบานหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะฮะ สำหรับฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับเดี๋ยวเราออกไปดูโดยรวมภายนอกกันอีกทีนะครับ Benz GLA สองห้าศูนย์ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ นำรถไปล้างแล้วก็มาตากแดดตรงนี้ให้หัวหน้าช่างหนึ่งช่างเต้ยได้ทำการดูแลเก็บฟิล์มสำหรับฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic ที่ปกป้อง UV ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีรถแล้วอยากติดฟิล์มในช่วงหน้าหนาวเนี้ยที่แดดแล้วก็ UV แรงมากๆก็สามารถทักทายเข้าไปได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราอย่าลืมนะครับฝากกดใจเม้นแชร์นะครับบันทึกเป็นรายการโปรดเพื่อย้อนกลับมาดูใหม่ฝากกดติดตามในช่อง YouTube เพจถาวรออโต้ชอป อ่าแล้วก็ถาวรออโต้ชอปในช่อง TikTok ด้วยนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ